สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ถ้าพร้อมบอกพี่กัน อ่ะขออนุญาตถามถึงโปรเจกต์วันนี้ก่อนเลยครับ เริ่มที่เจ้าของโปรเจกต์ก่อนเลยครับสองคน
ครับ
ครับผม วันนี้นะครับผมเรามาเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนแรกของแบรนด์ Newtamins นะครับกับผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่า
ครับผม
Maxi Plus ครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็เป็นโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Blooming Boss นะครับ Presented by Newtamins ครับ
ครับ
ก็วันนี้นะครับผมก็จะบองบอสเนี่ยเตรียมโชว์มาให้แฟนๆได้เห็นกันเยอะมากๆเลยนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
อ่ะ
ใช่ครับ
ขอถามถึงผลิตภัณฑ์ตัวนี้หน่อยครับ Newtamins เป็นยังไงฮะสำหรับคำว่า Newtamins
จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อ Newtamins นะครับก็คือมันเป็นส่วนผสมกันแล้วกันครับระหว่างแบบ New Generation นะครับเป็น New แบบยุคใหม่นะครับร่วมกับวิตามินนะครับก็เลยเกิดขึ้นเป็นแบรนด์นี้ขึ้นมานะครับ
ใช่ครับ
Newtamins ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวแรกเนี่ยก็คือ Maxi Plus นะครับซึ่งเจ้าตัว Maxi Plus นะครับก็คือเป็นวิตามินผิวกระจกเนี่ยแหละครับที่เราทำออกมาเพื่อที่จะช่วยดูแลผิวของคนรุ่นใหม่ที่อาจจะไม่ได้มีเวลาเหมือนที่โปได้แจ้งไปตอนแรกว่าไม่มีเวลาแบบด้วยไลฟ์สไตล์นะครับก็เลยรู้สึกว่าพยายามทำในหนึ่งเม็ดเนี่ยให้มีในเรื่องของการดูแลผิวกระจ่างใสลดสิวชะลอวัยต่อต้านอนุมูลอิสระ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
พวกเนี้ยครับคือเรารวมไว้หมดในเม็ดเดียวมันก็จะประหยัดเวลาที่เราจะต้องแบบว่าไปกินวิตามินหลายๆเม็ดอย่างเงี้ยแหละครับผม
ใช่ครับผม
ทำไมถึงเลือกน้องบอสมา
ทำไมถึงเลือกน้องบอส เอาจริงๆตอนแรกอ่ะคือเยียต้องการพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์ที่เป็นผู้ชาย
อืม
แล้วเหมือนเยียรู้สึกว่าเอ้ยเยียทำงานกับน้องบอสอะค่อนข้างบ่อย แล้วก็รู้สึกว่าบอสเนี่ยสามารถ present กับ branding ของเราได้ แล้วผิวน้องดีมากๆครับผม แล้วก็ได้มีการให้น้องเนี่ยได้ได้ทดลองกินก่อน
ใช่ครับ
น้องกินจนหมดรู้สึกว่าเฮ้ยน้องทดลองกินจริงแล้วคือเห็นผลคือคนรอบตัวน้องเริ่มทักว่าเฮ้ยทำไมผิวดีจังทำไมแบบดูกระจ่างใสขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยได้มีการมีการคุยกับน้องบอสว่าเอ้ยสนใจมาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยกันไหมของแบรนด์ Newtamins น้องก็บอกโอเคครับน้องบอสสนใจ เราก็ได้มีการแบบให้น้องมาทำกับแบรนด์ของ Newtamins ครับผม
ครับ
ความรู้สึกบอสแล้วล่ะคะลูก
ครับผม
เป็นไงฮะพรีเซนเตอร์เดี่ยวครั้งแรกด้วยกับวิตามิน
ก็
Newtamins ด้วย
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ <laughs> พี่พี่นิวเยียร์กับพี่โบก่อนนะครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับผมก็เป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกที่เป็นพรีเซนเตอร์เดี่ยวด้วย
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับผมเพราะว่าเอาจริง ๆ คืออย่างที่พี่นิวเยียร์บอกไป คือเรารู้สึกว่าเราทานวิตามินตัวเนี้ยแล้วมันมันเห็นผลกับตัวเราจริงๆอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าโอเค เรารับแล้วกันเพราะว่าเราเราเป็นคนที่ลองใช้เองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ
มันเห็นผลอะไรที่ชัดเจนมากอะบอสหลังจากที่ได้ลองทานมา
ที่ชัดเจนใช่ไหมครับผมคือปกติแล้วอ่ะ เวลาผมทำงานใช่ไหมเวลาพักผ่อนมันก็จะน้อยลงด้วยเนาะต้องนอนดึกบ้างอะไรบ้างทานข้าวไม่เป็นเวลาบ้างอะไรเงี้ยครับผมคือก็จะมีปัญหาผิวแบบผิวแห้งบ้างหรือผิวไม่ชุ่มชื้นอะไรเงี้ยครับผมก็ก็ก็เลยได้ได้ลองทานวิตามินของพี่นิวเยียร์นะครับผมแล้วก็ควบคู่ไปกับการดูแลตัวเองเช่นออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อนนอน
อืม ใช่ครับ
ดื่มน้ำ
หลับแล้วการดื่มน้ำให้เยอะอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราทำควบคู่กันไปมันเห็นผลจริงๆอะไรเงี้ยแล้วหน้าผมก็แบบอย่างที่พี่นิวเยียร์บอกดู
ดูไบรท์ขึ้นดู
ดูมีออร่าใช่
bright ขึ้นดูมีออร่าขึ้นแล้วก็
ถึงแม้ทำงานหนักแต่หน้ายังไม่
ครับผม
เออ
โทรมครับผม
ใช่โอ้ใช่ครับ
ใช่ครับ
<laughs>
ทีนี้พอพอพอเราได้มาทำงานกับทางที่สองคนแล้วเป็นไงบ้างครับความรู้สึกที่บอกไปได้ว่าจะมามาแบรนด์
ครับผม อ๋อจริงรู้สึกรู้สึกสนุกมากเลยครับผมทำงานคือพี่พี่โบทกับพี่นิวเยียร์เนี่ยเขาก็จะแบบเป็นเขาจะ take care เนาะดูแลเราแบบดีมากๆเลยครับผมก็จะถามว่าเอ้ยน้องบอสอยากได้อะไรไหมน้องบอสติดตรง่ไหนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช
ใช่ครับ
ครับผมรวมถึงในในภาพของการทำโชว์ในวันนี้ด้วยครับก็จะถามว่าเอ้ยเพลงนี้โอเคไหมทำโชว์อย่างนี้โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆครับ
เมื่อกี้พูดบนเวที เมื่อกี้มีเวทีแย้มมานิดนึงว่าจะมีโปรเจกต์พิเศษต่อไปกับกับบอสอีก
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือจะเป็นโปรเจกต์ของแคมเปญของแบรนด์
ครับ
Newtamins ที่ทำกับน้องบอสนะครับผมก็คือจะมีการแบบไปทริปกันนะครับผมของน้องบอสชื่อทริปว่า
อืม อ่า
บอสซียู
Boss See You นะครับผมก็จริงๆ
อืม
รอติดตามรายละเอียดเร็วๆนี้ผ่านทาง Instagram Newtamins แล้วก็ X Twitter นะครับผม Newtamins at th ครับผม
จริงๆถ้าเกิดมีคนสนใจเรื่อง Newtamins จะสั่งซื้อหาซื้ออะไรได้ที่ไหนครับ
สามารถสั่งซื้อได้ผ่านทาง ไอ จี Newtamins นะครับผมหรือสั่งซื้อผ่านทาง ไลน์ Shopping หรือว่า ไลน์ แอด แอด Newtamins Newtamins ได้เลยนะครับผมก็จะมีแอดมินคอย support นะครับแล้วก็จัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยเลยครับ
ครับ
ราคานี่สัมผัสได้ง่ายไหมฮะ
สัมผัสได้ง่ายครับผม
ทำมาได้ง่ายครับผมเข้าถึงง่าย
แล้วก็จะบอกว่าผลลัพธ์อะมันดีผลลัพธ์เหนือกว่าราคาครับผม
อ่า
จริงครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับจริงครับอันนี้รับประกัน
ใช
อ่ะงั้นว่าบอสฝากอีกทีลูก
่
ครับผมก็อยากจะฝาก Newtamins Maxi Plus ด้วยนะครับผมวิตามินสำหรับคนรุ่นใหม่ครับผมฝากด้วยนะครับผม
ครับ
โอเคขอบคุณคร
คร
ขอบคุณคัร
ับ
บผมครับ
ับ